งานแถลงข่าวเปิดตัวแบรนด์สินค้า Glow Collagen ไตรเปปไทด์ by ไอซิกา ที่พร้อมจะสร้างผิวและสุขภาพของคุณให้แข็งแรง ล่าสุดถือฤกษ์ดี จัดงานเปิดตัวพร้อมเผยถึงการขยายตลาดสู่การเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งบนโลกออนไลน์ ประกาศจับมือกับเพจจ๊อกจ๊อกเพจอันดับต้นๆของเมืองไทย เตรียมขยายตลาดไปยังกลุ่มประเทศ AEC โดยอินฟลูเอนเซอร์และสาวงามจากเวทีการประกวดชื่อดังระดับประเทศเข้าร่วมงานนี้อย่างคับคั่งค่ะ
ครับผมตัวคอลลาเจนตัวนี้นะครับชื่อว่า Glow Collagen นะครับไตรเปปไทด์เป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลครับซึ่งส่วนผสมนะครับอ่าจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะครับสารสกัดอัดแน่นที่อ่าเป็นสารสกัดที่มีคุณภาพมากๆเราคัดสรรนะครับผมสารสกัดด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ดูแลลูกค้านะครับทั้งก่อนทานและหลังทานนะครับคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับจากตัวเองเลยนะครับผมก็ก็จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับแล้วก็อ่าเพื่อที่จะให้สุขภาพดีแล้วก็เพื่อดูแลลูกและก็คนที่เรารักไปนานๆครับผม แล้วก็อ่าคอลลาเจนนะครับไม่ได้มีดีแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีดีในเรื่องผิวด้วยแล้วก็ในเรื่องหุ่นที่ดีขึ้นด้วยครับผม
คือปกติอะก่อนหน้านี้เราขายออนไลน์มาใช่ไหมคะมันก็จะมีสินค้าหลายหมวดหมู่เลยนะคะที่แก้ปัญหาเฉพาะนะคะว่าแบบอ่าปวดเข่าอาจจะเป็นน้ำมันนวดอ่าตัว ดีท็อกซ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะล้างลำไส้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเราก็เลยมานั่งศึกษาว่าจะมีสินค้าตัวไหนสักหนึ่งตัวไหมที่ดูแลร่างกายได้แบบหลายๆด้านเราก็เลยศึกษาจนเจอคำว่าคอลลาเจนเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยทั่วร่างกายเลยค่ะทุกข้อกระดูกเนาะเส้นเอ็นนะคะแล้วก็พอเรามาเจอตัวนี้เราก็เลยบอกว่าเอ้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์ทำให้เราขมวดสินค้าทั้งหมดอะค่ะมาอยู่ใน Glow Collagen ตัวเดียวค่ะต้องบอกก่อนเนาะว่าวันนี้ทุกคนที่กินคอลลาเจนทุกคนทุกบ้านมีคอลลาเจนอยู่แล้วสิ่งที่เราประทับใจตัวนี้คือหนึ่งคืออร่อยเพราะว่าอะไรคะทุกคนน่าจะเคยกินคอลลาเจนแล้วมันคาวพอมันคาวแล้วทุกคนไม่กินมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์แล้ววันนี้เราก็เลยปิ๊งไอเดียว่าถ้าวันนี้เราทำคอลลาเจนให้อร่อยเหมือนทุกคนติดน้ำชาหรือกาแฟทุกคนจะกินทุกวันวันนี้เรามั่นใจว่าเราทำรสชาติลิ้นจี่ออกมาเนี่ยคือคือโดดเด่นแน่นอนเราไม่มีกลิ่นคาวนะคะแล้วก็จะได้กลิ่นลิ้นจี่ชัดเจนสดชื่นพอวันนี้มันเป็นแบบนี้เราก็เลยมองว่าถ้าทุกคนได้ชิมรสนี้ทุกคนจะกินทุกวันแล้วไม่ใช่วันละแค่หนึ่งซองลองได้เลยค่ะวันนี้บางคนขอสามซองได้ไหมเพราะว่ามันอร่อยพอมันอร่อยเสร็จปุ๊บทุกคนกินต่อเนื่องมันเกิดผลลัพธ์ชัดเจนจริงๆค่ะ
ก็จริงๆแล้วอ่าส่วนตัวครับชื่นชอบสินค้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มองว่ามันทานแล้วอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาสู่ แพลตฟอร์มของอ่าในกลุ่มจ๊อกจ๊อกที่มีผู้ติดตามอ่ะเป็นเกือบสองล้านกว่าคนอย่างเงี้ยครับผมมองว่าทุกคนทุกทุกท่านน่าน่าจะได้ทานของดีและมีประโยชน์อะไรเงี้ยครับก็เลยว่าอ่าวันนี้ก็เลยจับมือกับแบรนด์ไอซิกาครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับรายเดียวในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับผมเร็วๆนี้นะครับจะมีกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมการตลาดนะครับที่เป็นคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวให้ทางผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับได้ได้ได้แนะนำนะครับ
อย่างไรบ้างคะ
ค่ะขอบค่ะสวัสดีค่ะก็เอ่อจริงๆแล้วเรื่องของการร่วมมือกันนะคะในส่วนของแบรนด์ไอซิกาแล้วก็ตัว ทีทางทีมจ๊อกจ๊อกเองอะค่ะจะบอกว่าเราเกิดการทดลองใช้จริงเพราะว่าจริงๆเราเคยมีสินค้าหลายๆแบรนด์อะติดต่อเข้ามาผ่านทางเราเนาะว่าอยากให้เราทำ
ค่ะ
marketing หรือว่าโปรโมทให้หรือว่าเป็นการเป็นสปอนเซอร์อะไรก็ตามแต่แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำจริงจังแล้วก็บางแบรนด์เนี่ยเราเคยทดสอบทดลองเนี่ยอาจจะยังแบบเราไปต่อไม่ได้ด้วยด้วยเหตุผลของการอย่างที่แม่ๆเพื่อนๆพี่ๆรู้อยู่แล้วว่า อ่าถ้าเกิดเราอ่าทำอะไรไปแล้วมันโดนไม่ไม่ค่อยดีออกไปปล่อยสินค้าไม่ดีไม่ปังออกไปเราก็เป็นคนแรกแหละที่จะโดนเราก็เลยอยากที่จะสกรีนอ่าสิ่งที่มันมีคุณภาพจริงๆดีจริงๆมาให้ทุกๆท่านน่ะค่ะทีนี้เนี่ยในปีนี้เราก็เลย
มันไม่ปัง
plan ว่าพอเราได้จับมือเนี่ยเอ่อกับทางไอซิกาค่ะเป็นแบรนด์แรกตั้งแต่ประวัติการจ๊อกๆที่เคยทำมาเนาะเราก็เลยอยากเปิดตัวให้ปังค่ะแล้วก็เอ่อ plan แรกเลยก็คือเราตั้งใจจะทำคอนเสิร์ตนะคะในปีนี้เจอกันแน่นะคะจ๊อกๆเอ่อ จะจัดเป็น
Festival
Music Festival นะคะภายใต้คอนเซปต์ Joktiverse นะคะแต่ว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะคะเดี๋ยวติดตามทางเอ่อเพจจ๊อกจ๊อกอีกทีหนึ่งก็ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะเป็นกระบอกเสียงให้ทางจ๊อกจ๊อกอีกทีหนึ่งฝากตัวด้วยนะคะ
อย่างในกิจกรรมของคอนเสิร์ตจะมีตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปร่วมในคอนเสิร์ตนี้ด้วยไหมคะ
ขอบคุณมาก ใช่ค่ะใช่ค่ะในนี้ในในงานค่ะเราก็จะมีที่เราวางแผนกันไว้ก็คือจะเป็นเกมเอ่อเป็นกิจกรรมแล้วกันชื่อ Lucky Glow ค่ะสำหรับท่านที่เอ่อซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะคะในช่วง Early Bird ของเราไปเนี่ยเราก็จะมีสินค้าตัวเนี้ยให้ท่านด้วยโดยที่อาจจะต้องท่านจะต้องเอ่อทานจริงๆอะนะคะแล้วก็ เอ่อ check up กลับมาให้กับเราเนาะโดยที่ใครที่มีผลลัพธ์หรือว่ารีวิวออกมาได้ดีที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเรามารับรางวัลกันที่หน้างานวันนั้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้บุกตลาด Influencer เลยต้องบอกก่อนว่าในในฐานะที่เราดูแลตรงนี้เนี่ยเราอยากฟังเสียงจากคนใช้จริงค่ะเพราะว่าตัวเราใช้เองแล้วมันดีจริงๆคือตัวเกรซเองอะไม่ทานคอลลาเจนเหมือนกันแล้วพอมาทานเนี่ยผลลัพธ์ก็คือหนึ่งมันไม่คาวแล้วอร่อยแล้วเราอยากกินต่อเนื่องมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนหลับง่ายหลับดีไม่มีสิวเนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากให้เสียงใช้จริงมันถึงเรามากที่สุดก็ต้องเป็นเพื่อนๆของเราน้องๆแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหลายอะค่ะจากจ๊อกจ๊อกน่าจะเป็นกระบอกเสียงได้ดีที่สุดยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
มีการดึงตัวแม่เหล็กของอ่า Influ ในจ๊อกจ๊อกมาร่วมโปรเจกต์นี้ไหมคะอย่างวันนี้ก็มีหนูรัตมาด้วย
เป็น ใช่ค่ะก็อันนี้เป็นเอ่อ warm ก่อนนะคะ warm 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 เล็กๆก่อนนะคะแต่ว่าในวันจริงก็ต้องมีแน่นอนแล้วก็ได้อ่าอีกทางหนึ่งก็คือจ๊อกจ๊อกนางงามวันนี้นะคะเข้ามาช่วยต้องขอบคุณมากๆแล้วก็น้องๆนางงามที่มาร่วมในวันนี้นะคะ
จ๊อกจ๊อกนางงาม
ก็อ่าคาดหวังว่านะครับ Glow Collagen นะครับจะเป็นที่รู้จักของ ทุกคนนะครับผมและก็จะอ่าสามารถถึงมือนะครับทุกๆคนได้นะครับเพราะเพราะว่าผมคาดหวังว่าอยากจะให้อ่านะครับทุกๆคนนะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีหุ่นที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมอ่ามีแผนการตลาดไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชานะครับพม่าแล้วก็เวียดนามครับผม
ก็ค่ะในส่วนสุดท้ายนี้ที่อยากฝากนะคะก็ผู้ที่สนใจก็เดี๋ยวเราจะเปิดช่องทางการสั่งซื้อสินค้าติดตามได้ที่ทางเพจจ๊อกจ๊อกเพจหลักก่อนนะคะหรือว่าในมุมของเอ่อ dealer หรือว่าตัวแทนเนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามต่อไปว่าเราจะวางแผนการตลาดด้านนี้ตรงยังไงนะคะที่สำคัญค่ะอยากฝากทุกท่านไว้นะคะของไม่ดีจริงเนี่ยจ๊อกจ๊อกไม่เอามาขายให้โดนสาปเองแน่นอนค่ะยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แนวแนวโน้มของเราก็อาจะทำการตลาดภายในประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นที่หนึ่งของตัวคอลลาเจนซึ่งในหน้าปัดของ คอลลาเจนเนี่ยจะมีให้เลือกเยอะใช่ไหมฮะแต่ว่าต่อไปนี้จะเลือกไม่เลือกไม่ยากแล้วนะครับเพราะเราจะขึ้นมาเป็นติดอันดับ top ห้าของของคอลลาเจน อ่าสำหรับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ในต่างประเทศเราก็คิดว่าเราจะอ่า อ่ามุ่งไปทางเรื่องของอ่าการตลาดซึ่งอยู่ในแถบประเทศใกล้ใกล้บ้านเราคืออินโดจีน อ่า ลาวหรือว่าอ่าเวียดนามพม่าอะไรเงี้ยคือเราก็จะมีแผน ในระยะอันใกล้นี้นะครับ ก็อยากจะฝากทางพี่สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่มาลอง test ดูของเราเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันดียังไงแล้วก็อ่าอยากจะให้ สัมสัมผัสกับอ่าตัวคอลลาเจนนี้ของอ่าของเรานี่ให้ให้ดูว่ามันได้ผลขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ